เรื่องเล่าเสาร์อาทิตย์สนับสนุนโดย เจฟเฟอร์สเต็ก ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารคอลลาเจนไตรเพปไทด์ ยาเกรกคู
เรื่องเล่าเสาร์อาทิตย์ 11:22 น.นะครับกลับมาว่ากันต่อนะครับยังเป็นประเด็นเรื่องการเมืองนะครับทุกผู้ชมครับ เมื่อวานนี้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยซึ่งตกเป็นหนึ่งในผู้ที่ถูกฝ่ายค้านยื่นญัตติ เพื่ออภิปรายไม่ไว้วางใจ รวมถึงเป็นหนึ่งใน3รัฐมนตรีที่ถูกยื่นถอดถอนเนี่ยนะครับ แสดงความคิดความเห็นเกี่ยวกับมาตรการอารยะขัดขืนโดยเฉพาะการเป่านกหวีด คุณจารุพงษ์เมื่อวานนี้บอกนะครับว่า ประชาธิปัตย์กำลังสร้างวัฒนธรรมไม่ดีให้กับการเมืองไทย หน้าที่ของสสคือทำงานในสภาไม่ใช่ไปยืนเป่านกหวีดตามท้องถนนหรือเอาไว้ไล่คนอื่นอย่างกับไม่ใช่คน และทำให้ตนนั้นนึกถึงคำพูดของพลตรีหม่อมราชวงศ์คึกฤทธิ์ปราโมชอดีตนายกรัฐมนตรี เมื่อครั้งที่ประกาศลาออกจากเลขาธิการประชาธิปัตย์แสดงความคิดความเห็นต่อวัฒนธรรมของพรรคประชาธิปัตย์ โดย พลตรีหม่อมราชวงศ์คึกฤทธิ์ในสมัยนั้นคุณจารุพงษ์อ้างว่า เหลือทนกับประชาธิปัตย์ก็เลยพูดกับคนใกล้ชิดเป็นวลีประโยคติดปากในปี 2490
โดยใช้ลักษณะการเปรียบเปรยบอกว่าพฤติกรรมของคนพรรคนี้แย่มากแย่ขนาดที่คนขี่สำล้อยังไม่อยากรับขึ้นไปนั่งเวลาที่ผ่านมาพฤติกรรมที่แม้แต่คนขี่สำล้อยังรับไม่ได้นั้นก็ไม่เคยหายไปเลยคุณจารุพงศ์บอก
อันนี้มุมของคุณจารุพงศ์นะครับขณะที่ในสภานั้นอย่างที่บอกไปนะครับคุณภาสิทธิ์ครับ
ครับ
ฝ่ายค้านเนี่ยยื่นถอดถอน3คน แต่ยื่นอภิปรายไม่ไว้วางใจเนี่ย2คน ที่ยื่นถอดถอนเป็นการยื่นต่อประธานวุฒิสภาซึ่งเมื่อวานนี้รองประธานวุฒิเป็นผู้รับหนังสือ ประกอบด้วยรัฐมนตรี3ท่าน
ท่านแรกนะครับนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมท่านที่2คุณปลอดประสบสุรัสวดีรองนายกรัฐมนตรีและท่านที่3คุณจารุพงษ์เรืองสุวรรณรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยครับ
แต่เมื่อไปยื่นกับประธานรัฐสภาหรือประธานสภาผู้แทนราษฎรสมศักดิ์เกียรติสุรนนท์เนี่ยเป็นการยื่นอภิปรายไม่ไว้วางใจ2ท่าน
ก็คือนายกรัฐมนตรียิ่งลักษณ์ชินวัตรและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมและอีกคนหนึ่งก็คือคุณจารุพงษ์เรืองสุวรรณรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยครับ
ในตัวยติเนี่ยนะครับท่านผู้ชมครับเป็นยติขอเปิดอภิปรายไม่ไว้วางใจนายกรัฐมนตรี และก็เสนอชื่อคุณอภิสิทธิ์เวชชาชีวะหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์เป็นนายกรัฐมนตรีคนต่อไป เนื้อหาค่อนข้างจะดุเดือดนะครับไม่ว่าจะเป็นเนื้อหาที่เกี่ยวกับนายกรัฐมนตรี หรือเนื้อหาที่เกี่ยวข้องกับคุณจารุพงษ์เรืองสุวรรณ ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยนะครับในตอนที่มีการยื่นยตินั้นก็ปรากฏว่า คุณสมศักดิ์เกียรติสุรนนท์เนี่ยนะครับระบุนะครับว่า หนังสือเนี่ยจะเอาไปตรวจสอบรายละเอียดแต่เมื่อพบว่าไม่มีรายละเอียดของข้อกล่าวหาบุคคลทั้งสองคน คุณสมศักดิ์ก็ระบุนะครับว่าวิปรัฐบาลได้หารือว่าควรจะต้องมีรายละเอียด ข้อกล่าวหาแนบมากับตัวยติเสมือนการฟ้องคดีต้องมีการแจ้งข้อหาจำเลยให้ได้รับทราบก่อน ตนได้หารือกับทีมกฎหมายแล้ว และเห็นว่าสอดคล้องต้องกันจะต้องมีการยื่นรายละเอียดข้อกล่าวหาเนี่ยแนบมาด้วยเนี่ยนะครับท่านผู้ชมฮะ คุณจุลินทร์ลักษณะวิสิทธิ์ประธานวิปฝ่ายค้านระบุนะครับว่า ก็ดำเนินการตามขั้นตอน เอกสารที่ยื่นถอดถอนต่อประธานวุฒิสภาซึ่งจะส่งต่อให้ปปช.อันนั้นแหละจะมีรายละเอียดและถือเป็นเอกสารลับ แต่การยื่นยติไม่ไว้วางใจก็ยื่นถูกต้องตามธรรมเนียมที่เคยทำมาซึ่งไม่เคยมีการยื่นข้อกล่าวหาแนบ ไม่อยากให้เอาเรื่องนี้มาสร้างเงื่อนไขโดยไม่จำเป็น ก็มีการโต้เถียงกันพอสมควรเนี่ยนะครับท่านผู้ชมครับสสประชาธิปัตย์ก็ตะโกนต่อว่าคุณสมศักดิ์ว่าไม่เป็นกลาง คุณสมศักดิ์ก็ระบุว่าทำตามขั้นตอนตามที่ฝ่ายกฎหมายบอกมา มีสสประชาธิปัตย์คนหนึ่งก็เป่านกหวีดใส่ ก็ทำให้สสประชาธิปัตย์บางท่านก็ห้ามมาไว้เนี่ยนะฮะ โต้เถียงกันไม่ลดละจนคุณสมศักดิ์ตัดบทว่าไม่อยากต่อล้อต่อเถียงก็เดินเลี่ยงกลับเข้าห้องทำงานไป คุณจุรินทร์เนี่ยระบุว่าการกระทำอย่างนี้เป็นการสกัดกั้นการทำหน้าที่ของฝ่ายค้าน และขัดกับคำพูดของนายกรัฐมนตรีที่ระบุว่าพร้อมจะรับการตรวจสอบในสภา ฟังดูบรรยากาศช่วงยื่นยติที่วุ่นวายเล็กน้อยเนี่ยนะครับ
เมื่อวิปรัฐบาลเขาติงมาผมก็ต้องปรึกษากฎหมายทีมกฎหมายของรัฐสภาที่ถูกต้องไหมฮะ ทีนี้ทีมกฎหมายของรัฐสภาเขาสรุปเพื่อให้เกิดความเป็นธรรมและตามรัฐธรรมนูญเนี่ยควรต้องมีตัวนี้เนี่ยมาด้วย
เป็นธรรมนะ
อย่างเงี้ยผมก็เลยมาทวงขอ
อภิปรายไม่ไว้วางใจเนี่ยไม่ได้แจ้งความดำเนินคดีกับท่านนะครับท่านไม่ได้รับแจ้งความนะครับเรามาอภิปรายไม่ไว้วางใจนายกรัฐมนตรีไม่ได้มาแจ้งความให้ท่านไปดำเนินคดีกับใคร
นะฮะพอทวงขอเสร็จแล้วเนี่ย
มันไม่ต่างกันเลยครับ
คือผมฝากท่านประธานประกอบการพิจารณานะครับผมคิดว่าท่านคงยังไม่ตัดสินใจครบถ้วนแหละครับเพราะว่าก็ฟังวิปรัฐบาลมาทีนี้ฟังพวกผมไปก็ประกอบการตัดสินใจประเด็น
ผมฟังฝ่ายท่านนิดเดียว เดี๋ยวมันจะกลายเป็นคนละเรื่องไป ผมฟังฝ่ายกฎหมายของรัฐสภาครับ ของวิปรัฐบาลผมไม่ได้ฟังอะไรเลยเขาเพียงแต่เศษ
ก็
นี่ท่านบอกฟังนะท่านบอกฟังนะ
เขา
ท่านบอกฟังมา
ฟังครับถ้าฟังผมก่อนสิครับ
ไม่ได้ฟัง
วิปรัฐบาลเขาเพียงแต่แสดงเจตจำนงมาว่าให้ขออันนี้ด้วย ผมก็เลยเอาตรงนี้ไปปรึกษากับทีมกฎหมายของรัฐสภา
ตามคำสั่งรัฐบาล
ประเด็นก็คือฝากท่านอีกนิดเดียวครับว่าถ้าท่านต้องการที่จะตรวจสอบการยื่นคำร้องขอถอดถอนซึ่งเป็นเอกสารลับมาตลอดเนี่ย ถ้าเช่นนั้นเนี่ยพวกกระผมจะขอตรวจสอบคำชี้แจง หรือคำแก้ข้อกล่าวหาของรัฐมนตรีและนายกรัฐมนตรีก่อนที่จะมีการอภิปรายได้หรือไม่ครับเพื่อความเป็นธรรมได้อย่างนั้นว่าท่านจะชี้แจงว่าอย่างไรขอตรวจสอบก่อนเช่นเดียวกันหรือท่านประธานก็ต้องตรวจสอบก่อน ถูกไหมครับ
ที่จริงก็ไม่อยากมาโต้แย้งอย่างนี้นะฮะ
ก็นี่ไงครับมันประเด็นที่เช่นเดียวกัน มันประเด็นใกล้เคียงก็ไม่เป็นไรขอความกรุณาท่านรับไปเพื่อประกอบการ
แล้วคราวนี้ทำไมถึงมีอย่างนี้
ไม่
วินิจฉัยต่อไปนะครับ
มันเป็นเรื่องของการเอาข้อเท็จจริงมาต่อสู้กันในสภาทีนี้เขาถูกกล่าวหาเขาควรต้องรู้ข้อกล่าวหาผมมองแค่นี้ฮะ
ขอบพระคุณท่านมากครับขอบคุณครับ
นั่นแหละครับท่านผู้ชมครับ นี่คือล่าสุดเมื่อวานนี้นะครับประเด็นสำคัญเช้านี้ พรรคเพื่อไทยเมื่อสักครู่คุณภาสิทธิ์บอกไปนะครับยืนยันว่าไม่มีการเตรียมพร้อมไม่มีแนวคิดที่จะยุบสภาหรือว่าลาออก แต่ว่าทางประชาธิปัตย์เชื่อว่ากรณีที่ประธานยังไม่ยอมบรรจุระเบียบวาระ อ้างว่าฝ่ายค้านไม่ได้ส่งข้อกล่าวหาในยติไปด้วย และยังไม่สามารถบรรจุระเบียบวาระไม่ไว้วางใจ อาจจะเป็นการเตรียมพร้อมของรัฐบาลเพื่ออาจจะยุบสภา เพราะถ้ายติไม่ไว้วางใจถูกยื่นและบรรจุในระเบียบวาระ รัฐธรรมนูญกำหนดเอาไว้เลยครับคุณภาสิทธิ์
ครับ
ว่ารัฐบาลยุบสภาไม่ได้นะครับอันนี้เป็นฝ้าของฝ่ายประชาธิปัตย์เช้านี้ เราไปที่การชุมนุมล่าสุดนะครับคุณที่กำพรนะครับไม่ว่าจะเป็นราชดำเนินหรือกรณีของกลุ่มคปท.ซึ่งไปปักธงตามด่านตำรวจต่างๆในพื้นที่กฎหมายความมั่นคง คุณที่กำพรครับ
เชิญครับ
คุณสรยศคุณภาสิทธิ์คะเช้าวันนี้นะคะมีฝนตกลงมาอย่างหนักและเพิ่งหยุดไปเมื่อสักครู่ที่ผ่านมาค่ะทำให้บรรยากาศการชุมนุมที่เวทีอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยในตอนนี้เช้าวันนี้ยังไม่คึกคักมากนักนะคะแต่คาดว่าในช่วงบ่ายวันนี้ก็จะเข้มข้นมากยิ่งขึ้นเพราะว่าจะมีหลายกลุ่มหลายมวลชนด้วยกันที่จะเคลื่อนไหวมาสมทบกันที่นี่หลังจากที่แกนนำได้ประกาศยกระดับการชุมนุมจากการต่อต้านกฎหมายนิรโทษกรรมเป็นการชุมนุมเพื่อที่จะล้มล้างระบอบทักษิณเมื่อค่ำที่ผ่านมาค่ะและล่าสุดตอนนี้ก็เริ่มมีการตั้งเต็นท์ตั้งโต๊ะที่จะล่ารายชื่อประชาชนในการถอดถอนสส310 คนที่ได้โหวตรับร่างพรบนิรโทษกรรมค่ะ เต็นท์รับลงชื่อเพื่อถอดถอนสสนั้นตั้งอยู่ในรอบพื้นที่นะคะเป็นหนึ่งใน4มาตรการที่แกนนำของผู้ชุมนุมนายสุเทพเทือกสุบรรณประกาศเอาไว้บนเวทีเมื่อคืนที่ผ่านมาเป็นอีกหนึ่งสีสันของการชุมนุมในวันนี้ค่ะแต่ว่าช่วงเช้าที่ผ่านมามีฝนตกลงมาอย่างหนักจึงยังไม่มีการเปิดเวทีปราศัยหรือว่าทำกิจกรรมอย่างเป็นทางการของแกนนำนะคะแต่ว่าก็มีสสสายอีสานพรรคประชาธิปัตย์ที่ย้ายเวทีมาจัดรายการพูดคุยกับผู้ชุมนุมภายในเต็นท์ด้านล่างแทนโดยเป็นการย้ำให้ผู้ชุมนุมนะคะต้องดำเนินการตามแนวทางของแกนนำ4มาตรการด้วยกันก็คือการลงชื่อถอดถอนสส310 คนไม่พูดคุยไม่สังฆกรรมพร้อมกับรณรงค์ไม่ให้ใช้สินค้าในเครือข่ายของอดีตนายกรัฐมนตรีทักษิณและขอให้ข้าราชการพร้อมใจกันหยุดงานประท้วงทั่วประเทศซึ่งกลุ่มของมวลชนที่ทำกิจกรรมกันในช่วงเช้าวันนี้ส่วนใหญ่จะเป็นมวลชนจากต่างจังหวัดที่เดินทางมาปักหลักนอนค้างกันอยู่ที่นี่ตั้งแต่เมื่อคืนที่ผ่านมา ขณะเดียวกันนะคะจากการตรวจสอบไปยังโฆษกของผู้ชุมนุม ระบุว่าแนวทางในการชุมนุมของวันนี้จะเข้มข้นมากขึ้นนะคะจะมุ่งเน้นไปที่การโค่นล้มระบอบทักษิณซึ่งคาดว่าจะมีมวลชนอีกหลายกลุ่มหลายรูปแบบนะคะที่จะเคลื่อนไหวแบบดาวกระจายมาสมทบกันที่นี่ในช่วงบ่ายค่ะแต่ว่าสำหรับการชุมนุมที่เวทีอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยนั้นแกนนำยืนยันนะคะว่าจะไม่เคลื่อนย้ายหรือว่าเคลื่อนไหวไปที่อื่นนะคะจะปักหลักชุมนุมกันที่นี่และคาดว่าคุณสุเทพเทือกสุบรรณนั้นก็จะมีการออกมาประกาศวันเป่านกหวีดหรือว่านัดรวมพลครั้งใหญ่อีกครั้งซึ่งหวังว่าจะมีการประกาศภายในสิ้นเดือนนี้ค่ะคุณสรยุทธคุณภาสิทธิ์ค่ะ
ครับขอบคุณครับคุณทิกำพรครับ
ขอบคุณครับ
อย่างที่บอกนะครับภาพล่าสุดนะครับเครือข่ายคปท.เดินเท้าไปยังด่านตรวจด่านตำรวจทุกด่านในพื้นที่ประกาศกฎหมายความมั่นคง อย่างที่ประกาศเป็นมาตรการเมื่อวานนี้นะครับโดยเอาธงชาติไทยไปปักทุกแนวบาริเออร์ และระบุนะครับว่าถ้าเจ้าหน้าที่ไม่ยอมให้ปักธงชาติตามแนวบาริเออร์ ก็จะบุกไปที่สตช.ทันที การเมืองจากนี้ไปนะครับทุกผู้ชมครับฝ้าของราชดำเนิน ล่ารายชื่อเพื่อถอดถอน310 สสที่ลงมติกฎหมายนิรโทษฉบับสุดซอยไป เมื่อตอน 4:30 ศุกร์ร้อนเนี่ยนะครับ ขณะที่ฝั่งเสื้อแดงคุณธิดาถาวรเศรษฐ์ประกาศนัดชุมนุมนะครับ19 กับ 20 พฤศจิกายน โดยระบุเรื่องเกี่ยวกับการที่จะแสดงออกว่าศาลรัฐธรรมนูญ ไม่มีอำนาจที่จะรับวินิจฉัยเรื่องการแก้รัฐธรรมนูญประเด็นที่มาของสว ทั้งหมดนี้ก็ตามกันดูต่อไปนะครับ เอาละครับเดี๋ยวเรากลับมาดูประเด็นอื่นๆของข่าวสารวันนี้ครู่เดียวครับ